หม้อเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มปลาครับนี่ ปลานิล ตัวนี้ สองตัว ตัวเดียวสองท่อน โอ้ เต็มหม้อเลยวะ เต็มหม้อเลย พริกครับ ใส่ลงไป จวดจวด เอา น้ำล้างครก <laughs> นะปิดฝาไปก่อน ปลาสุกกันใส่ผักเขา อ่ะเบิ่งกัน นี่สดบวบๆเลย อีกข้างกันเนาะ ทางนี้ลงก่อน อ่า สดน้ำโกโก้ นี่ จังหวะนี้เราใส่เขียเทศลงไปเลย ผงนัวครับ จวดจวดจวด ไป ปาไว้ อืม ใส่ผักลงไปพี่น้อง นี่ ได้ที่แล้วล่ะ จวด ผักกระแยง หอมไม่ห่วยได้ปะ นี่ ใส่ผักลงไป หอมห่วยห่วย ชิมก่อนชิมก่อน บ้าเว้ย ปิดฝาไว้ อ๋อ ได้ที่แล้วครับ แซ่บแล้ว หอมห่วยเลย นี่คุณ ตอนเดียวพอแล้วรู้เรื่อง ไป ลุยกันเลย กำลังฮ้อนๆ